การกลับมาของฮีโร่ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะแค่ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวฉันจัดการให้ ฮะไม่ว่าจะแปลกแค่ไหนแต่ก็เอาเถอะฉันน่ะ backup ข้อมูลทุกอย่างเตรียมไว้แล้วโชคดีไม่มีปัญหา มาลองดูกันอีกครั้ง
และทำไมฉันถึงรู้สึกแปลกๆรู้สึกว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆวิญญาณดาราสร้าง แม่ทัพวิญญาณดารา เฉาเหรินเออเออ นี่ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่เธอกำลังล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันอยู่งั้นเหรอ
<laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ บางทีมันอาจจะเหลือข้อผิดพลาดอยู่อีกนิดหน่อยเดี๋ยวฉันขอลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ
แปลกมากทำไมปืนนี่ มันดูเหมือนกับของเด็กเล่นยังไงชอบกล
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะฉันทำได้อยู่แล้วฉันยังมีการสำรองข้อมูลอื่นอยู่อีกมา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 ลองกันอีกครั้ง
นี่ไอ้เจ้าตัวเล็ก ฉันจะเชื่อใจเธอได้ใช่ไหม
ได้สิได้สิไม่ต้องกังวลไปหรอกนะตีนกาขึ้นแล้วนะฉันคือ เอ ไอ อัจฉริยะเลย
วิญญาณดารา สร้าง ครั้งนี้ความรู้สึกนี่ รู้สึกว่ามันจะได้ผล แม่ทัพวิญญาณดาราเฉา เหริน อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมถึงได้มีมือข้างเดียวกันล่ะเป็นร่างที่มีดาบใหญ่ยักษ์อยู่ด้านหลังแถมรวมร่างกับร่างนกมีแขนข้างเดียว นี่มันเหมือนกับตัวละครที่อยู่ในทีวีที่ฉันเคยดูตอนที่อยู่ในยุคศูนย์นั่นเลยไม่ใช่เรื่องไง สลาย นี่เธอสร้างอะไรของเธอกันเนี่ยข้อมูลที่เธอมีอยู่ในตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้วบ้าเอ้ยฉันไม่ควรคุยกับเธอเลยสักนิดเธอมันก็เป็นเพียงแค่เศษขยะไร้ค่าไร้ประโยชน์ตกรุ่นทำอะไรไม่ได้แล้วทำลายทิ้งซะเลยดีกว่า
โอ้ยโอ้ยอย่าบีบอย่าบีบโอ้ยโอ้ย ได้โปรดเถอะได้โปรดนายท่านนายท่านสุดหล่อนายท่านที่เคารพได้โปรดรอสักครู่เถอะนะคะ ได้โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งไม่ไม่ไม่สินายท่านได้โปรดมอบโอกาสให้ฉันอีกครั้งด้วยเถอะ
ไม่ ไม่มีโอกาสของเธออีกแล้ว
คงเป็นเพราะว่าจริงด้วยจริงด้วยเป็นเพราะว่าวิญญาณดาราทั่วไปของข้อมูลดวงดาวนี่นะมันมีปัญหา ใช่แล้วใช่แล้วฉันเข้าใจแล้ว ข้อมูลของแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหรินน่ะมันไม่ควรที่จะมีอยู่ในยุคนี้มันไม่ควรมีเลยจริงๆนะเจ้าค่ะสิ่งที่นายท่านผู้หล่อเหลาได้ก๊อปปี้มานะมันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องเจ้าค่ะ
เฮ้อ เธอพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรกัน
นายท่านผู้ฉลาดหลักแหลมท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแม่ทัพวิญญาณดารานายพลทั่วไปน่าจะประกอบไปด้วยสองส่วนหนึ่งก็คือวิญญาณทั่วไปสองก็คือผนึกดวงดาว ผนึกดวงดาวนั้นมันหมายถึงกุญแจสำคัญของ host ซึ่งกุญแจนั้นมันจะได้รับอนุญาตให้เชื่อมต่อกับเครือข่ายดวงดาวได้ นายท่านสามารถเข้าใจได้ว่ามันก็คือรหัสผ่านสำหรับการเข้าถึงคลังข้อมูลของแม่ทัพวิญญาณดาราในเครือข่ายดวงดาวนะคะ ส่วนจิตวิญญาณดารามันเปรียบเสมือนข้อมูลเชิงกลไกของแม่ทัพวิญญาณดารา นายท่านสามารถเข้าใจได้ว่ามันเป็นของที่อยู่ในตัวของนายท่านอยู่แล้วเจ้าค่ะ
แล้วไงต่อพูดมาสิ
นายท่านสุดหล่อ
ไม่ต้องมาทำเป็นประจบสอพอเข้าเรื่องแล้วก็พูดมาได้แล้ว
แม่ทัพวิญญาณดาราทั่วไปที่นายท่านคัดลอกมาดูเหมือนว่ามันจะได้รับการดัดแปลงมาจากคนอื่นไปแล้วแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะ ข้อมูลที่ได้รับอนุญาตกุญแจน่ะมันเป็นของแท้แน่นอนเจ้าค่ะ และตอนนี้ฉัน เอ ไอ อัจฉริยะก็กำลังอัปเดตข้อมูลเวอร์ชันล่าสุดของแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหรินให้กับนายท่านอยู่
ครั้งก่อนที่ฉันได้คัดลอกแม่ทัพวิญญาณดาราอาวปิงรูปร่างของมันก็ไม่เหมือนกับในตอนนี้ หรือว่ามันเป็นอย่างที่ไอ้เจ้าตัวเล็กนี้มันพูดไว้ สรุปว่ามันมีบางอย่างผิดปกติกับแม่ทัพวิญญาณดาราที่ฉันคัดลอกมาใช่ไหม
ฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นได้ส่วนว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะเธอเดางั้นเหรอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงช่วยพูดมาตรงๆหน่อยสิ
อืมถ้าจะพูดให้ถูกความน่าจะเป็นที่จะมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้มันมีโอกาสเกิดขึ้น เจ็ดสิบหกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์
กำลังดาวน์โหลด
โอเคถ้าตามที่เธอบอกระบบ Star Master มันก็เป็นแค่ระบบปลั๊กอินที่ใช้ในการเชื่อมต่อใช่ไหม
อืมถูกต้องไหมนะถูกต้องไหมนะ โอ้ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือความเข้าใจของ host สุดหล่อนะมันมีทิศทางที่ถูกต้องอยู่ สี่สิบห้าจุดสามสองเก้าเปอร์เซ็นต์
พูดดีๆกับฉันได้แล้วก่อนที่ฉันจะโกรธเธอไปมากกว่านี้
ค่ะค่ะระบบ Star Master นะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สุดๆยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ host จะสามารถเข้าใจได้ อย่างไรก็ตามฉัน เอ ไอ ที่ได้รับการพัฒนา เอ ไอ อัจฉริยะที่เป็นส่วนเสริมของระบบ Star Master ฉันได้รับการพัฒนาแล้วนั่นเท่ากับว่าฉันนั้นยิ่งใหญ่กว่าระบบ Star Master ซะอีก
ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น
เอ๊ะเสร็จแล้วเหรอ เยี่ยมคราวนี้จะต้องได้ผลอย่างแน่นอนลองดูได้เลย
ลองดูได้เลยงั้นเหรอ คราวนี้ฉันจะเชื่อใจเธอได้ใช่ไหม
อืมแน่นอนคราวนี้เชื่อใจฉันได้เลย
วิญญาณดารา สร้าง แม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหริน เปลี่ยนสีดารา สีดาราเฉาเหริน มาดูกันว่ามันมีอาวุธใหม่อะไรบ้างไหม ออกมา ดาบโซ่ฟินิกซ์ แปลงร่าง ร่างนกฟินิกซ์ วิญญาณดาราสลาย
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครั้งนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหม
ถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะแตกต่างกับแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหรินก่อนหน้านี้ไปบ้าง แต่ถึงยังไงมันก็สามารถใช้พลังได้อย่างง่ายดายกว่าเดิม ความรู้สึกนี่ แม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหรินอันนี้มันช่างทรงพลังอย่างแท้จริง
<laughs> ก็ฉันพูดไปแล้วไง ว่าก่อนหน้านี้นะมันมีคนไปดัดแปลงแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหริน
ทำไมคนพวกนั้นถึงได้ดัดแปลงอะไรแบบนี้กันล่ะเธอรู้หรือเปล่า
ฉันจะไปรู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไงกันล่ะ ข้อจำกัดของฉันในการเข้าถึงเรื่องพวกนี้มันมีข้อจำกัดเป็นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้แต่ว่าไอ้คนที่ทำแบบนี้นะมันช่างน่ารังเกียจซะจริงๆการทำแบบนี้นะมันจะทำให้ฐานข้อมูลมันผิดเพี้ยนไม่สามารถรวบรวมข้อมูลต่างๆได้และข้อมูลทุกอย่างภายในแม่ทัพวิญญาณดารามันจะไม่สามารถเรียนรู้และเติบโตต่อไปได้เช่นกัน และเมื่อเป็นแบบนั้นแม่ทัพวิญญาณดารากับเครือข่ายดวงดาวพวกมันจะค่อยๆแยกออกจากกัน ความปลอดภัยต่างๆจะลดน้อยลงเรื่อยๆนี่มันนับว่าเป็นเรื่องที่วุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง
เฮ้อนี่เธอไม่รู้จริงๆสินะว่ามันเป็นฝีมือของใคร เดี๋ยวก่อนสิ ถ้ามันเป็นแบบนั้น นี่ เธอช่วยตรวจสอบแม่ทัพวิญญาณดาราที่ฉันคัดลอกมาหน่อยได้ไหมว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันจะดูให้นะ เอ๊ะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะรอสักครู่นะ อ่ะจริงด้วยมันมีปัญหา
มีปัญหางั้นเหรอ
ทักษะมังกรนักฆ่าน้ำแข็งมันควรจะถูกปลดล็อกเมื่อเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราขึ้นไปสู่ระดับสวรรค์และตอนนี้มันกลับสามารถใช้งานได้แต่ว่านะ ทักษะนี่ของ host นะมันไม่ได้ถูกปลดล็อกโดยระบบ Star Master เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอฉันดูหน่อยว่ามันมีอะไรผิดแปลกไปอีกบ้าง นี่ไงล่ะ ในตอนที่ host ได้คัดลอกแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหลินในตอนนั้นทักษะมังกรนักฆ่าเย็นก็ได้ถูกปลดล็อกแล้วนั่นก็หมายความว่านายท่านได้รับมรดกของเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราคนก่อนหน้าได้ทิ้งเอาไว้
ถ้าอย่างนั้นแม่ทัพวิญญาณดาราที่หลานคุณได้รับมรดกในอาณาจักรลับก่อนหน้านี้ แล้วมันยังมีอะไรแปลกๆอย่างอื่นอยู่อีกหรือเปล่า
ข้อมูลอย่างอื่นสอดคล้องกันไม่มีปัญหา
ตามที่คาดไว้ ทั้งเฉาเหรินและอาปิงพวกมันยังมีปัญหาแบบนี้ เป็นไปได้ไหมว่าแม่ทัพวิญญาณดาราทั้งหมดที่ฉันเคยคัดลอกมาก่อนหน้านี้พวกมันล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งหมด ในชีวิตที่แล้วฉันได้คัดลอกเฉาเหรินไปฉีและก็อาปิงมาจากซุนเซียนายพลหนานหลงและก็หลานคุณ พวกเขาทั้งสามคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือพวกเขาทั้งหมดเกี่ยวข้องกับคนคนนั้น ตอนนี้ประวัติศาสตร์ของอาปิงไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าเกิดการแทรกแซงจากฉันณเวลานี้เจ้าซุนเซียนั่นก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหริน และในอนาคตก็มีแนวโน้มว่าเขาจะไม่ได้เป็นด้วยเช่นกันในชีวิตนี้ ตรงนี้เผื่อใครงงนะขอรับแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหรินในปัจจุบันก็คือปู่สามของพระเอกและพระเอกก็คิดจะช่วยเหลือทำให้คนต่อไปที่จะได้เป็นแม่ทัพวิญญาณดาราคงจะไม่ได้เป็นอีกต่อไปแล้วขอรับ ถ้าหากฉันอยากจะพิสูจน์ว่าความคิดของฉันถูกต้องหรือไม่ ฉันก็ต้องไปหานายพลหนานหลงเพื่อคัดลอกแม่ทัพวิญญาณดาราไปฉี อย่างไรก็ตามนายพลหนานหลงซึ่งเป็นหนึ่งในแปดนายพลของอาณาจักรเทียนตูในปัจจุบันเขามีกองทัพทั้งหกของตระกูลหนานหลงและอยู่ห่างออกไปทางทิศเหนือของจงโจว จงจำเอาไว้นะ การก่อกบฏของพวกมิหลุนนั้นจะต้องจบลงให้ได้จะต้องสู้มันให้ได้ ทำยังไงก็ได้อย่าให้อาณาจักรเทียนตูต้องถูกผนวกกับพวกมัน เมื่อสมดุลแห่งอำนาจในทวีปตะวันออกถูกทำลายลงเมื่อนั้นจะต้องเกิดภัยพิบัติใหญ่หลวงเป็นแน่ ฉันขอฝากภารกิจขององค์จักรพรรดิฉินไว้กับนายด้วย ในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะง่ายกว่าถ้าฉันต้องไปตามหาไอ้เจ้าเล่ห์คนนั้น ซุนเซีย เจ้าตัวเล็กพวกเราไปกันเถอะ หลังจากที่ปรับแต่งและปรุงยาให้กับท่านปู่สามได้เสร็จสิ้นแล้วรอให้ปัญหาต่างๆได้คลี่คลาย หลังจากนั้นก็ไปจับไอ้เจ้าหมอนั่นมาที่นี่ แหวนลึกลับแปลกๆที่อยู่บนคอของมัน ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่
โอ้โอ้ยทำไมเนื้อหามันถึงได้กว้างขนาดนี้เหมือนหัวไปหมดแล้วเนี่ยคนแปลเหนื่อยแล้วเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเจ้าค่ะ